สวัสดีค่ะ ก็วันนี้จะมารีวิวเปรียบเทียบนะคะ ตัว Mini Vanity กับ Small Vanity นะสำหรับคนที่กำลังชั่งใจว่าจะซื้อไซส์ไหนดี แล้วเขาต่างกันเยอะไหมนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ย ถ้าไปลองที่ช็อปเนี่ย ก็อาจจะมีรุ่นหนึ่งอีกรุ่นหนึ่งไม่มี เพราะว่าเขาเป็นรุ่นหายากทั้งคู่นะคะ วันนี้โอกาสดีได้มีน้องอยู่พร้อมกันทั้งคู่เนาะ ก็เทียบให้ดูนะคะว่าตัวมินิเนี่ย เขาก็จะ เอ่อกินพื้นที่เรียกว่า เนี่ยมันมันก็จะ เหลืออีกประมาณ ตัวเขาตัวน้องเขาว่าจะถึงประมาณ เลยซีซีมาช่องหนึ่ง ค่ะ อืม ไม่มันมันไม่ใช่ถึงกับขนาดว่าเป็นแบบ ครึ่งครึ่งนะ เรียกว่า ประมาณ แปดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะของของตัวรุ่น Small Vanity นะคะ อืม แล้วก็ถ้ามาดูตัว ตัวความกว้างเนี่ย ฐาน ถ้าเทียบฐานแล้วเนี่ย อ่ะ นี่ โอเค ตัว small เนี่ย ก็จะสูงกว่านะคะ ก็คือกว้างกว่าจุได้เยอะกว่า อืม ก็ให้ดู อย่างนี้ อืม นี่ฐานที่เท่ากันนะคะ เขาก็จะเหลือพื้นที่ประมาณนี้ อืม เนาะ แล้วก็แต่ความยาวของเชนเนี่ยคือความยาวเชนเวลาสะพายมาคือเท่ากันนะคะ แล้วก็ เขาใหญ่กว่าขนาดไหนก็คือใหญ่กว่าขนาดที่ว่าตัวมินิใส่เข้าไปได้นะคะ เรียกว่าเหมือนเป็นแบบ จิงโจ้แม่ลูกได้เลย นะคะ ทีนี้เนี่ยการใส่ของต่างกันอย่างไร ของที่อยู่ข้างในนะคะ ก็ เอ่อแน่นอนว่าอันนี้ใส่โทรศัพท์ไม่ได้ อันนี้ใส่โทรศัพท์ได้นะคะ ก็คือถ้า iPhone สิบเอ็ด เนี่ย เนี่ย iPhone สิบเอ็ด รุ่นธรรมดา ก็จะพอดีเป๊ะนะคะ อันนี้สติกเกอร์ <laughs> แกะ แกะน้องกระเป๋าเมื่อกี้ แล้วก็ถ้า นามบัตรนะคะ อันนี้ก็จะใส่นามบัตรได้เนาะ แต่ถ้าอันนี้ก็คือเหมือนถึงกระเป๋าที่ยาวขึ้นมาหน่อย แต่ว่ายาวมากกว่านี้ไม่ได้นะคะ ได้ เดี๋ยววัดให้ดูว่าตัวนี้กี่นิ้ว กระเป๋ายาวสักประมาณห้านิ้ว น่าจะได้แต่เท่าหกนิ้วนี่ก้อยว่าน่าจะ น่าจะไม่ได้อ่ะ อืม ใบนี้น่าประมาณห้านิ้วครึ่งเนี่ยคือใส่ได้นะคะ เพราะว่าเอ่อวัดความยาวจากโทรศัพท์ โทรศัพท์ iPhone สิบเอ็ด รวมเคสมันคือหกนิ้ว อ่ะ หกนิ้วคือได้ แล้วก็แน่นอนว่า ลิปกลอสได้นะคะ hand cream รุ่นเล็กก็ต้องอาจจะเป็นไซส์นี้ แต่ถ้ากระเป๋าใบใหญ่ก็เป็นไซส์นี้ได้ นะคะ สิ่งที่แตกต่างเนาะ AirPods ใช้ได้ทั้งคู่อยู่แล้วไม่มีปัญหา นะคะ เมื่อกี้เราเอาแป้ง cushion เนี่ย cushion ตลับหนาๆก็คือได้แน่นอน เพราะว่า มันพอดีใส่ได้นะคะ ได้เลย อะไรอีก เอ่อ อย่างแว่นตานะคะ ถ้าเป็นแว่นตา เอ่อ เป็นกล่อง Ray-Ban ลองดูใส่เลย กล่อง Ray-Ban เนี่ยก็คือใส่ได้ เดี๋ยวลองลงไปทั้งกล่องเลย นะคะ ใส่ได้ความแตกต่างนะคะ อืม อะไรอีก เอ่อ ถ้าเป็นพวกกระดาษทิชชู่เปียกนะคะ พวกนี้ใส่ได้ อืม ปิดได้นะคะ อืม ถ้าใครมีหน้ากากนะคะ หน้ากากอันนี้ใส่ได้ แต่ถ้าอันนี้ก็น่าจะต้องพับหลายทบหน่อย อืม ก็คิดว่า น่าจะเป็นพอจะเป็นข้อมูลให้กับใครที่อยากเปรียบเทียบไซส์เนาะว่าว่าสองรุ่นนี้ต่างกันยังไง เรียกว่าจริงๆอ่ะมันก็แค่ต้อง downsize ว่าอันนี้ใส่เป็นนามบัตรอืม อันนี้ใส่เป็นกระเป๋าตังค์แหละที่คิดว่าแตกต่าง ที่เหลือก็แทบจะไม่แตกต่าง ยกเว้นการใส่โทรศัพท์ หรือว่าใส่แว่นตาที่ยังใส่ไม่ได้ในในรุ่นนี้ แต่รุ่นนี้ใส่ได้ทุกอย่าง เรียกว่าตัวเนี้ยใหญ่กว่า Chanel Mini แปด นิ้ว อืม นั่นคือเหตุผลว่าทำไมตัวเนี้ยคุ้มค่าคุ้มราคา ถ้าเราไปเปรียบเทียบกับ แปด นิ้ว หรือเปรียบเทียบกับ Wallet on Chain เนี่ย อันเนี้ยกินขาดก็เลยคนเลยมาซื้อตัวนี้นะคะ ส่วนอันเนี้ยที่เขาขายดีเพราะว่าคนไปเปรียบเทียบกับพวก เอ่อ card holder with chain เนี่ย ซึ่งราคาใกล้เคียงกัน แต่อันนั้นใส่ได้แต่การ์ด อืม เงินเนี่ยกุญแจรถลิปสติกใส่ไม่ได้ แต่อันเนี้ยก็คือใส่ได้ทุกอย่างนะคะ ก็เลยเหมาะ ก็เลยเรียกว่าทั้งสองตัวเนี้ยเหมาะกับการที่เป็น สำหรับใครที่แบบ เรียกว่าอยากซื้อ Chanel ใบแรกๆ หรือว่าอยากจะซื้อใบที่มันคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ เขาก็จะมาตัดสินใจที่รุ่น Mini Vanity with Chain หรือ Small Vanity with Chain ค่ะ วันนี้ก็ให้ข้อมูลแค่นี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ ถ้าสนใจเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามได้ที่ Facebook หรือว่า ไอ จี Chanel ขีดด้านล่าง Chosen C H O S E N ขอบคุณมากๆค่ะ